สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับ J Dang มื้อนี้ในคลิปหวยคุณเอกชัย คุณเอกชัยมื้อนี้สิให้ทั้งสอง ทั้งสองอย่างเลยค่ะ เจ้ารับกินบ่แน่รับกินเจ็ดกับเก้า เก้าหนึ่งเก้าสอง แต่ซื้อติดเก้าไว้เนาะค่ะ เป็นก็ให้มาถูกค่ะเก้าเก้าเจ็ดนะคะ เก้าเก้าเจ็ดถูกโต๊ด หลักร้อยเพิ่นก็แม่นค่ะนะ งวดนี้เฮามาตาม กับสูตรสองตัวล่างของเพิ่นเนาะค่ะ เดี๋ยวต่อไปสิเอาสูตรหวยตัวล่างงวดก่อนนี่ สูตรตัวล่างน่ะ ของคุณเอกชัยติดหนึ่งนะคะวิ่งหนึ่งตัวเดียวตรงกันกับ กับ เซียนหนองคายเนาะค่ะแต่เบิ่งงวดนี้สิตรงกันบ่เดี๋ยว ให้เบิ่งสามตัวบนของคุณเอกชัยก่อนแล้วก็เลขล่าง ชุดเลขล่างคุณเอกชัยนี่เนาะ หนึ่งค่ะ เอ้ยบ่ถือกระซิบบอกก่อนนะนะมึงดู เก้าเจ็ดคือบ่ให้ ให้ฮอดเก้าหกเก้าแปดก็บ่ให้ น่าสิให้เก้าสามเก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเนาะค่ะเนาะมันไปให้เก้าเก้า นี่สำหรับบนนะคะงวดนี้เพิ่นสิมาตัวใดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมกระทักมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอค่ะเตรียมแคปหน้าจอสามตัวบนค่ะท่านผู้ชม สามตัวบน นะคะ สามตัวบนเดี๋ยวสิให้สาม สองตัวล่างเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิให้สองตัวล่าง สำหรับสองตัวบนก็ให้ไปแล้วเนาะค่ะสองตัวบนก็ให้ไปแล้วนะคะของคุณเอกชัยให้ตัวใด J Dang ก็ลืมไปแล้วเข้าไปเบิ่งได้ในคลิป ที่ผ่านมาค่ะ ค้นดูคลิปข้างล่างเนาะคะ เอามือแตะ J Dang คนเดิม แล้วก็มันจะขึ้นมาให้ท่านเลื่อนเลื่อนเลื่อนเบิ่ง จะดูคลิปไหนก็ดูเลือกเอาเนาะ สมมุติว่า นี่ J Dang คนเดิมนะคะแต่เอามือแตะปุ๊บเข้าไป มันจะวิ่งขึ้นมาเลยค่ะดูวิดีโอนะคะเนาะ มันก็จะเลื่อนขึ้นมาเลยค่ะ คนตระกูลแสนสุขแล้วก็ท้อได้แล้วก็เจ๊หมวย วิ่งเงินล้านคนตระกูลแสนสุข มาด่วนอาจารย์ราวี แล้วก็ สดสดคุณเอกชัยวิเคราะห์นี่ ไปแล้วนะคะเนาะ เซียนหนองคายก็ให้ไปแล้วแม่สารคามก็ให้ไปแล้ว หวยสี่ทิศ แม่สารคามนะคะ อันนี้เก้าเจ็ดใครได้เฮก็สิคนเบิ่งคลิปเก่าๆ J Dang ได้นะคะที่ถ้าท่านอยากดูท่านไม่ต้องมันก็ขึ้นมาอย่างนี้เนาะ นี่ค่ะวิธีการเบิ่งเบิ่งคลิปเก่าว่าเป็นหยังคนหา J Dang บ่เจอเนาะค่ะเนาะ ให้กดแบบนี้กดเอามือจิกลงไปเลยค่ะคำว่า J Dang คนเดิมตึ๊บ จะวิ่งขึ้นมาโดยที่วิดีโอตัวนี้ยังเล่นอยู่บ่ต้องไปกดออกถ้าจะกดออกก็เครื่องหมายนี่เนาะค่ะหรือถ้าบ่กดถ้าได้บ่อยากเบิ่งคลิป คลิปต่างๆก็เลื่อนขึ้นเด้อบ่มันหาบ่เห็นกดตรงวิดีโอนี้เนาะค่ะเนาะ กดตรงวิดีโอท่านก็จะเห็นทุกคลิปเลยค่ะ ทุกคลิปเลยนั่นนะเลือก เลือกเบิ่งคลิปใดท่านก็เลือกเบิ่งเอาขึ้นมาเป็นพืชเลยค่ะเป็นพืชเลย นะ เก่าอันใหม่ท่านจะเห็นเลย แล้วท่านไม่ได้ไม่ได้ออกจากคลิปนะคะท่านก็กดมือกดปุ๊บตรงนี้มันก็จะขยายขึ้นมาอยู่ตัวเดิมเลยเนาะค่ะเนาะวิธีการเบิ่งเจ๊แดงเจ๊แดงสอนให้เบิ่งเนาะ กดปุ๊บอ้าวรอบที่สามจะสิบ่จำบ่กดวิดีโอปุ๊บ ก็จะขึ้นมาให้เลือกเลยค่ะ กดลงไปเลยวิ่งเงินล้านคนตระกูลแสนสุขเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเจ๊หมวยกทมบุ้ยตลกแท้นี่ มาด่วน จานคุณเอกชัยมาแล้ว เซียนหนองคายมาแล้ว แม่สารคามเลขสี่ทิศมาแล้ว สี่ทิศ อันนี้เก้าเจ็ดใครได้แห่สามารถเลือกเบิ่งคลิปเก่าๆเจ๊แดงได้เลยค่ะ นี่แหละวิธีแล้วก็กดมาตรงนี้มาดูคลิปเก่า ได้เนาะค่ะเนาะ สำหรับนี่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เห็นบ่เนาะจังซี่เนาะ เท่านี้มันก็สิบังเด้อค่ะเด้อ สั่งซื้อครีมเข้ามาได้ค่ะหนึ่งชุดพันสองร้อยห้าสิบบาทถ้าเพิ่มเป็นพันสามท่านจะได้ลอตเตอรี่ไปด้วยนะคะ มื้ออื่นมื้อฮื้อเลขลอตเตอรี่ก็ออกมาแล้วค่ะประมาณมื้อนี้วันที่สิบเก้ากันเนาะ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดก็น่าจะมาแล้วนะคะลอตเตอรี่พร้อมส่งวันที่ยี่สิบเอ็ดใครจะ สั่งจองก็มาเลยเจ๊แดงสั่งไว้แล้วค่ะ เลขติดหนึ่งถึงแปดแล้วก็เลขติดแปดถึงเก้านะหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปด แปดเก้าเก้าแปดแปดแปดสั่งมาไว้หมดแล้วแล้วก็เก้าศูนย์เอแล้วก็แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าก็สั่งมาไว้แล้วเนาะค่ะเนาะสำหรับเลขหลักแปดไผสิซื้อครีมก็ได้ลอตเตอรี่นำค่ะ แต่จะเลือกตัวไม่ได้เจ๊แดงจับให้ตามดวงไผดวงมันเนาะค่ะเนาะ อ้าวกำแพงมาเล่นด้วยไปข้างนอกนะลูกย่าย่าทำงานนะคะปิดประตูนะคะ หลานหน่อยค่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็เน้นที่แปดหนึ่งแปดสองแปดห้าแปดหกแปดเจ็ดค่ะเน้นที่แปดหกแปดเจ็ดแปดห้าค่ะ สามตัวได้แก่ หนึ่งแปดหนึ่งหกแปดหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่ง หลักร้อยก็คือหนึ่งหกเจ็ดนะคะ หนึ่งหกเจ็ดค่ะหลักร้อยค่ะ หนึ่งแปดหนึ่ง หนึ่งแปดสอง หนึ่งแปดห้า หนึ่งแปดหก หนึ่งแปดเจ็ด หกแปดหนึ่ง หกแปดสอง หกแปดห้า หกแปด หกแปดหก หกแปดห้าสองเที่ยวบอกค่ะท่านผู้ชม โอ้ย นี่แหละเขียนเขียนเดือนผิดก็เขียนเป็นหนึ่งเป็นกคผันวะ นะคะหกแปดหกเนาะค่ะ ใส่วิจารณญาณเอาท่านผู้ชม หกแปดเจ็ด หกแปดหก หกแปดเจ็ด เจ็ดแปดหนึ่ง เจ็ดแปดสอง เจ็ดแปดห้า เจ็ดแปด อ้าวเจ็ดแปดห้าสองเที่ยอีกแล้ว โอ้ย J Dang J Dang นี้เป็นตัวตลกจริงๆเลยเนาะ จะให้ <laughs> จะให้เป็นนางเอกก็ไม่เป็นไม่ได้เป็นตัวตลกอยู่เรื่อยโอ้ยหนาจังสี่ก็เป็นตัวตลกเนาะเจ็ดแปดเจ็ดค่ะเจ็ดแปดหก เอาถ้าออกแปดเจ็ดก็คงสิเป็น หนึ่งแปดเจ็ด หกแปดเจ็ด เจ็ดแปดเจ็ดนะคะถ้าออกแปดหกก็คือหนึ่งแปดหก หกแปดหก เจ็ดแปดหก ถ้าออกแปดห้าก็สิหนึ่งแปดห้า หกแปดห้า เจ็ดแปดห้า หนึ่งกุมภาสองห้าหกเจ็ดล่างคุณเอกชัยเนาะ เด่นหนึ่งกับสองค่ะหนึ่งกับสองมาแน่นอน ตามสูตรนะคะ เพิ่นบอกว่า ถ้ามาแปดก็คงสิเป็นแปดหนึ่งแปดสองนะคะห้าหนึ่งห้าสอง แปดหนึ่งแปดสอง เก้าหนึ่งเก้าสองกันศูนย์ห้ากับศูนย์แปดค่ะศูนย์เก้าค่ะ ตัวกันนะคะถ้ามาศูนย์ก็คงจะเป็นศูนย์ห้า ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ห้าแปดเก้าคือตัวเด่นค่ะ ก็ถ้ามาศูนย์ก็คือจับใส่เลยศูนย์ห้า ศูนย์แปด ศูนย์เก้าเนาะค่ะเนาะ นี่คือหนึ่งนะคะ แต่ว่าจะเรียกว่า ถ้ามาแปดบนแปดล่างนี่เฮารวยค่ะรวยรวยมากเลยแปดหนึ่งแปดสอง แล้วก็ข้างบนก็สิแปด แปดยังล่ะ แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดจังสิเนาะ แปดเก้าแปดศูนย์โอ้ยบดสุดตัว ค่ะศูนย์แปดอ้าว ซื้อติดไว้นะคะถ้าคิดว่าจะมาแปดล่างแล้วเราก็ซื้อ ศูนย์แปด หนึ่งแปดสองแปดเลยเนาะ ถ้าคิดว่ามาหาเนาะ อ้าวสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยมาแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชม มาแล้วเดี๋ยวลงให้ในคลิปต่อไปเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ ศูนย์เก้าสอง แปดแปดเก้า สองห้าหกแปด แอดมินเฮาก็คอยต้อนรับ อยู่ตลอดเวลาค่ะ ถ้าไม่รับสายเราก็โทรกลับนะคะ อาจจะติดสายหรือติดธุระถ้าไม่งั้นเราก็โทรกลับ เนาะ ต้องต้องการเดียวๆก็ได้ค่ะ มีผู้สั่งมาต้องการกลางคืนสองสองกระปุก กับสบู่ต้องการกลางคืนสองกระปุกกลางวันสองสบู่กับสบู่ก็ถือเป็นชุดหนึ่งคือเก่าค่ะ ถือเป็นหนึ่งชุดเหมือนเดิม แล้วก็ หรือไม่เอาสบู่ก็พันสองร้อยนะพันสองร้อยเก็บเงินปลายทางเนาะค่ะเนาะ ถ้าไม่เอาสบู่ด้วยก็พันสองร้อยกระปุกละหกร้อยเก็บเงินปลายทาง ไม่คิดค่าส่งนะคะ ไม่คิดค่าส่ง แต่ถ้าเพิ่มอีกห้าสิบบาทท่านก็จะได้สบู่ในราคาก้อนละร้อยห้าสิบบาท ก้อนละหนึ่งร้อยบาทเลยค่ะ ท่านเอาสบู่น้ำท่านสิบ่ได้เสียเปรียบเนาะค่ะเนาะ จะไม่ได้เสียเปรียบพวกเราเลย เพราะว่าสบู่มันกันราคาหนึ่งร้อยถ้าเดียวๆสั่งหกก้อนได้หกร้อยถ้าสั่งเดียวๆร้อยสามสิบนะคะ ตัวนี้นี่บ่ได้ลดราคาค่ะ ไม่ได้ลดราคาสักบาทเดียวเพราะมาแพงมากเลย คุณภาพดีทั้งนั้นเลยค่ะท่านผู้ชม คุณภาพดีเพราะตัวยาเพิ่นคิดค้นมาจากประเทศเกาหลี ไปซื้อตัวยามาจากประเทศเกาหลีเพิ่นเรียนด้านนี้โดยตรงเลยค่ะเนาะค่ะ คิดค้นสูตรมาเอาสูตรผสมผสานแล้วก็สั่งโรงงานให้ทำเลยเนาะ เพิ่นทำธุรกิจแบบนี้เนาะค่ะ ไม่มีตามท้องตลาดนะคะ มีเฉพาะสายตรง มีเป็นสินค้าใช้ดีแล้วบอกต่อจะมีร้านเสริมสวยร้านสปาเท่านั้นเนาะ แล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคนสวย สวัสดีท่านผู้ชมไหมลูก
ไม่เป็นไรอะ
อ่ะงาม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 สวยๆหน่อย อ่ะ สวยๆสวัสดีค่ะ โอ้ยแสดงหนังให้โรงเรียน เป็นตะเบิงนี่แหละคือนี่แหละเป็นตัวแม่เขา เนาะติดตามได้ช่องบ้านบาก ภาษาอังกฤษ